ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ผมจะมาเช็คคลังนะอัลติสครับนะร้อยกว่าคันอ่าที่นี่บอกเลยว่าเป็นอันดับหนึ่งในการขายอัลติสนะคือเพชรยนต์ครับนะ เพชรยนต์นี่ติดหนึ่งในสามของประเทศครับนะแล้วก็รถที่เราขายดีที่สุดคือเก๋งครับนะอัลติสอ่าเราไม่ได้มีเฉพาะอัลติสนะเรามีรุ่นอื่นๆด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูว่ามีรุ่นอะไรมั่งนะ Honda เราก็มีนะ Toyota เราก็มี แล้วก็ส่วนกระบะเราก็มีเหมือนกันนะ รถตู้เราก็มีครับ SUV เราก็มีอ่าใครชอบคันไหนให้แคป ป้ายทะเบียนมาให้ผมเลย นะป้ายทะเบียนอ่าแคปมาพี่ผมชอบคันนี้ เดี๋ยวผมไปถ่ายเป็นรีวิวรายคันให้นะ เดี๋ยวผมขอเกริ่นแบบอ่า นิดนึงครับนิดนึงนะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับดูคลิปนี้นะ ลูกค้าไม่ต้องเลื่อนผ่านนะ ดูคลิปให้จบครับนะ เรามีบริการฝากเซ็นครับนะ ทั่วประเทศลูกค้าไม่ต้องขึ้นมาครับนะ ไม่ต้องมามีนบุรีกรุงเทพเลย ลูกค้ารออยู่บ้านครับนะ เดี๋ยวทางมีไฟแนนซ์ไปหาอยู่ที่บ้านครับ ในส่วนนี้นะ แล้วก็ถ้าเรื่องผ่านแล้วอนุมัติแล้ว ผมมีบริการส่งรถสไลด์ให้ อ่าถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องขึ้นมารับรถครับนะ เพราะว่าในการรีวิวที่ผมรีวิวนะลูกค้าหลายคนแล้ว อ่าไม่เห็นรถตัวจริงครับ แต่ซื้อรถกับผม เพราะการดูรีวิวผมผมถ่ายทุกซอกทุกมุมอยู่แล้ว แต่วันนี้อาจจะไม่ทุกซอกทุกมุมนะ อาจจะเป็นเฉพาะรอบๆ แล้วก็เป็นตัวภายใน อ่าเป็นตัวภายใน แต่ใครชอบคันไหนแคปป้ายทะเบียนหรือจดป้ายทะเบียนครับ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นลายคันให้ โอเคนะ ให้จำป้ายทะเบียนไว้นะ โอเคครับมา มา เรามาในส่วนแรกก่อนเลยครับนะ เป็นตัวเบนซ์ครับ เป็นเบนซ์คูเป้นะสองประตูนะอ่าเอาคันนี้ไปก่อนเลยนะ อี สองร้อย ครับตัวนี้ เป็นปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นสปอยเลอร์ครับ เป็นลาย Kevlar นะ สวยๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายด้านหน้าให้ดูนะอ่าถ่ายด้านหน้าให้ดูครับ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะ ราคาอยู่ล้านหนึ่งแสน อ่าล้านหนึ่งแสนเลยคันนี้ บอกเลยว่าโคตรสวยนะ ภายในแจ่มๆนะล้อแม็กสวยๆครับ ป้ายทะเบียน สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วในส่วนนี้คันสีดำคันสีดำเป็นสองประตูอ่าเป็นสองประตู เดี๋ยวผมให้ดูภายในแล้วกันอ่า อ๋อเปิดไม่ได้กุญแจเขาเก็บไว้อยู่ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวใครอยากดูคันนี้นะว่าภายในเป็นยังไงนะ ทักมาหาผม เดี๋ยวผมจัดการให้นะ คันนี้ เป็นอ่า ซี จี ไอ นะอ่าคูเป้ครับนะเห็นไหม ราคา ล้านแสนปี สองพันสิบสี่ นะเลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดครับนะเลขไมล์แสนเจ็ดข้างในเป็นเบาะสีแดงสวยมาก ใครอยากดูครับแคปป้ายทะเบียนมาส่งให้ผมดูเลยอ่าส่งให้ผมดูเลยนะโอเคครับมาในส่วนถัดมาครับเป็นตัว Civic ครับตัว เอฟ ซี นะ หนึ่งจุดแปด ตัว E อ่า หนึ่งจุดแปด ตัว E ครับปี สองพันยี่สิบ ครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับนะอ่าไม่แค่ เก้าหมื่นหนึ่ง นะคันนี้ผมรีวิวเต็มไปแล้วนะใครอยากดูปรับไปดูย้อนหลังได้นะป้ายทะเบียนครับแปดหนึ่งศูนย์นะหนึ่งขอจอครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วสวยมากคันสีขาวคันนี้อ่าบอกบอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆนะเดี๋ยวให้ดูภายในครับนะอ่าตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะใครอยากได้เบาะหนังเพิ่มตังค์ ห้าพัน เดี๋ยวผมจัดการให้เลยได้เป็นเบาะหนังของแท้เหมือนกันพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบรกไฟฟ้าให้นะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เหมือนกันพร้อมกับหน้าจอครับนะดิจิตอลครับขนาดห้านิ้วนะอ่ามีมาให้เหมือนกันพุชสตาร์ทมีมาให้เหมือนกันคันนี้กุญแจสองดอกอ่ากุญแจสองดอกนะให้ดูภายในก่อนสวยๆครับนะอ่า หนึ่งจุดแปด ลิตรครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะอัตราการประหยัดมันไม่ต้องไปสืบประหยัดอยู่แล้วของ Honda เขาทำมาดีอ่ามาครับคันต่อมาครับอ่าเป็น Camry ครับนะแปดกนแปดเจ็ดศูนย์สี่อ่าเป็นตัว Camry นะก็เพิ่มอัปเกรดขึ้นมาอีกอีกอีก step หนึ่งนะตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ครับนะอ่า สองจุดศูนย์ จี เป็นตัว New นะตัวนี้อ่า เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับรถปี สองพันสิบเก้า ไม่แค่แสนสามนะไม่แสนสามเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆก่อนอ่าคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณแสนสี่ไอ้ไม่ใช่ผ่อนหมื่นหมื่นสี่นะผ่อนหมื่นสี่แต่ใครดอกเบี้ยพิเศษผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสามนะหรือใครมีงบดาวนะค่างวดก็จะถูกลงให้ลูกค้าคิดง่ายๆแสนละ สองพัน นะอ่าแสนละ สองพัน นะให้ลูกค้าคิดง่ายๆอันนี้คือดอกเบี้ยปกตินะดอกเบี้ยปกติดอกเบี้ยธรรมดาเลยอ่าดอกเบี้ยธรรมดาก็ที่ผมคิดอยู่ประมาณห้าบาทอ่าแต่ สองจุดเจ็ดเก้า เรามีลูกค้าเครดิตดีติดต่อหาผมเลยนะต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกันไม่ต้องจำเป็นไม่จำเป็นต้องมากรุงเทพนะเรามีบริการฝากเซ็นถึงหน้าบ้านเลยอ่าโอเคอ่าเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรใครอยากดูภายในคันนี้ติดต่อมาหาผมเดี๋ยวผมมาถ่ายคันนี้ให้ดูแต่ผมคุ้นๆว่าคันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วไปดูไปค้นค้นดูคลิปเต็มได้นะอ่าไปค้นดูคลิปเต็มได้นะแล้วก็ตัวนู้นเลยอ่าตัวนู้นเลยหลังนะด้านหลังของตัวเบนซ์ครับนะตัวนี้ครับ Camry สองจุดศูนย์ New หกเก้าเก้า นะเป็นปี สองพันสิบแปด เมื่อกี้ สิบเก้า นะแต่ตัวนี้ปี สิบแปด ไม่แสนสี่ครับนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าๆอ่าผ่อน หมื่นสองพัน กว่าๆนะแปดสิบสี่งวดมาเลยจัดเต็มครับป้ายทะเบียนแปดศูนย์ไอ้หนึ่ หนึ่งศูนย์แปดเก้า นะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วครับ ยางใหม่ๆครับ เป็นของ Bridgestone อ่าเป็นของ Bridgestone เดี๋ยวผมดูให้ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ครับนะ สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด อ่ายางปี ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด คันนี้สวยๆนะคันนี้เปิดได้ เปิดได้เดี๋ยวให้ดูครับนะ ภายในเขาเป็นสีดำล้วนครับ ให้ความสปอร์ตหรูหรานะ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้ครบเลย ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำอ่าเป็นเบาะสปอร์ตเหมือนกันครับนะ ให้ความหรูหราครับ เบาะปรับคู่ไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ตรงกลางเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยที่วางแก้วสวยงามมาก ตัวนี้สวยงามมากนะ เดี๋ยวให้ไปดูด้านหลังกัน อ่า ให้ดูด้านหลังกัน ว่าจะเป็นยังไง อ่า ด้านหลังสวยๆครับกว้างๆนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Camry เขาอยู่แล้วนะ ความกว้างของเขาความหรูหราบอกเลยว่า นี่ the best ครับนะ ช่วงล่างนิ่มมากนะ ช่วงล่างนิ่มมากตามตามรุ่นตาม standard ของเขาอยู่แล้ว Camry นะ ในส่วนนี้ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว อัลติสกัน เป็นคลังอัลติสนะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าอัลติสที่นี่อันดับหนึ่งของประเทศครับ ยอดขายนะ เราติดอันดับหนึ่งของประเทศอยู่แล้วเพชรยนต์ในเรื่องอันดับขายของอัลติสอ่ารถที่นี่ครับรถเกรด A ครับนะ รถเกรด A คุณภาพล้วนๆ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายไม่มีครับ เราไม่นำรถอย่างนั้นเข้ามา เอามาแล้วเอามาเสียลูกค้าเราไม่ทำนะอ่าเราไม่ทำเลย บอกเลยว่าผมจริงใจแล้ว ใครอยากดูคันไหน ใครอยากดูรีวิวเต็มคันไหนบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้อ่ามาในส่วนคันนี้ก็เลยคันแรกผมขออนุญาตไปไวๆ ใครชอบคันไหนเดี๋ยวผมรีวิวให้ให้แคปป้ายทะเบียนไว้จดป้ายทะเบียนไว้นะอ่าคันนี้ครับนะป้ายทะเบียน เจ็ดกฮครับ เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วอ่าสวยๆให้ดูก่อนอ่าตัวยางเป็นของ Bridgestone อ่ายางเป็นของ Bridgestone นะ ขอบ สิบหก โคตรสวยอ่ะยางครับสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยอ่าด้านหน้าอาจจะมุมแคบนิดนึง ตรงนี้ฟิล์มเป็นของ Hi-Kool อ่า Hi-Kool นะ ราคาอยู่ที่ สี่หนึ่งเก้า ครับนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดหก ตัว G ครับ ไม่แค่แสนหนึ่งหมื่นอ่าไม่แสนหนึ่งหมื่นนะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปดอ่าเป็นรถปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวขออนุญาตไปฝั่งนู้นแล้วกันอ่าอ่าโอเค ด้านข้างสวยๆครับ ด้านข้างสวยๆนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว สองตำแหน่งนะ แล้วก็ส่วนภายในอ่าเป็นเบาะหนังสีครีมครับ ตามสไตล์ของปี สองพันสิบแปด อยู่แล้วนะ ก่อนเปลี่ยนโฉมครับนะ สวยๆครับคันนี้อ่า สี่หนึ่งเก้านะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทอ่าผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะไปสิบสี่งวดเดี๋ยวผมจัดการให้ ลูกค้าเครดิตดีนะสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ สองจุดเจ็ดเก้า อ่าขอย้ำอีกทีว่าลูกค้า ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับนะ สามารถซื้อได้เหมือนกันเรามีไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยไม่จำเป็นต้องมากรุงเทพ อ่าเรามีรถรถสไลด์ส่งให้ด้วยถ้าอนุมัติผลอนุมัติผ่านแล้ว คันนี้สวยๆตอบโจทย์ใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยมาส่วนถัดมาคันด้านหน้าครับนะตัว Camry ครับนะอ่าเมื่อกี้ก็ขออภัยขัดข้องนิดนึงครับนะตัวนี้ก็เป็นตัว Camry ครับป้ายทะเบียนสอง หกศูนย์ศูนย์นะเป็น Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ตัว New เหมือนกันเป็นปีสองพันสิบเก้าครับนะ เลขไมล์แสนสามแปดพันอ่าปีสองพันสิบเก้าครับสวยๆเลยให้ดูด้านหน้าเต็มๆก่อน นะป้ายทะเบียนจำไว้ครับนะแคปมาเดี๋ยวผมรีวิวเป็นรายคันให้อ่าตัวนี้ก็สวยๆครับด้านข้างสวยๆอ่าด้านข้างสวยๆครับนะ นี่สีดำล้วนครับนะเป็นตัวนิว อ่ามีไฟให้เรียบร้อยครับนะแล้วก็หน้าจอเจ็ดนิ้ว อ่าหน้าจอเจ็ดนิ้วนะ สวยๆครับนะสวยๆ ตอบโจทย์สุดครับใครที่ต้องการรถ standard รถแบบนี้นะรถ standard เป็นแบบอ่า สไตล์ผู้บริหารต้องคันนี้เลยอ่าแล้วก็โอ้โหตรงนี้เขาใหญ่มากนะ ด้วยความกว้างของเขานะ สุดยอด ถ้าผมมีตังค์ผมก็อยากได้เหมือนกันคันนี้บอกเลยว่าสวยมากคุ้มๆนะคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ อ่าผ่อนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะ เอาไปเลยคันนี้ เซ็นเซอร์ให้รอบคันครับนะตัวนี้เป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ ตัว G โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดมาเลยไปนู่นกันดีกว่าอ่าไปนู่นกันดีกว่าตรงนี้ก็เป็นอ่า Civic นะคันสีขาว สี่สี่สี่ศูนย์ อ่าตัวนี้น่าจะติดจอง ตัวนี้สวยมากอ่าตัวนี้สวยมากนะป้ายทะเบียนเขาสวยไง มาไม่ถึงวันโดนจองแล้วนะเป็นตัว เอฟ ซี ครับนะ หนึ่งจุดแปด อี แอล อ่าตัวนี้ก็ หนึ่งจุดแปด อี แอล เหมือนกันนะอ่ามีกล้องถอยให้เรียบร้อยมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วอ่าตัวนั้นเป็นตัว E ตัวนี้เป็นตัว อี แอล อ่าเขาจะมีเซ็นเซอร์ให้แล้วก็มีกล้องถอยให้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสาม ยังไม่ติดจองนะคันนี้ผมเพิ่งถ่ายตัวลายคันไปนะผมเพิ่งถ่ายคลิปเต็มไปนะรีบๆเลยนะตัวนี้ Civic เอฟ ซี ครับนะ ปีสองพันสิบเก้าตัวนี้ปีสองพันสิบเก้านะ ไม่ไม่ถึงแสนนะไม่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ย้ำอีกทีว่าคันนี้ไม่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เอางี้กันได้มาแล้วก็ถ่ายให้ลูกค้าได้ดูกันอ่าอุ้ย อันนี้รถล็อกนะ เอฟ ซี รถล็อกแต่ไม่เป็นไร ไปดูคลิปเต็มผมได้นะอ่าไม่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับนะ อ่าสองพันสิบเก้า ครับ ราคา ห้าเก้าเก้า นะ ผ่อนอยู่ผ่อนไม่เกินหมื่น ผ่อนเก้าผ่อน เก้าพันหก อ่าผ่อน เก้าพันหก แปดสิบ แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปี คันนี้เป็นตัว อี แอล นะ มีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้องถอยให้ ผ่อนอยู่ เก้าพันหก ฟรีดาวน์ด้วย อ่า โอเค เรามาในส่วนถัดมาเลย เป็นตัว อ่า อัลติสครับ หนึ่งจุดหก ตัว G อ่า หนึ่งจุดหก ตัว G นะ ปี สองพันสิบแปด อ่า ราคา สามเก้าเก้า ครับ โอ้โห ลดลงมา ดูดิ ลดลงมาจาก สี่หนึ่งเก้า แล้วก็มาเป็น สี่ สี่แสนเก้าพัน แล้วก็มาเป็น สามเก้าเก้า อ่า ลด ลดมาเยอะนะ ลดมาเกือบ สามหมื่น เลย อ่า ลดมาเกือบ สามหมื่น เลย อ่า ภายในสวยนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับนะ อ่า อ่า ด้านหลังครับนะ มีเซ็นเซอร์กระระยะถอยให้แล้ว สอง ตำแหน่งครับนะ พร้อมกับป้ายทะเบียนครับ สี่สองสามหก นะ จำป้ายทะเบียนไว้ จำป้ายทะเบียนไว้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งนู้นแล้วกัน อ่า ตรงนี้เขาก็มีการถ่ายเหมือนกัน เดี๋ยวเสียงมันชนกัน อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนู้นดีกว่า เอา เอา เอาคันสีเทาดำก่อนนะ เยอะจริงๆนะ อัลติสเราเยอะจริงๆ ใครสนใจคันไหนมาเลย หรือ หรือให้ผมหาให้นะว่าคันไหนดี คันไหนไม่น้อยนะ มาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ เอาคันนี้ก่อนเลย อาคันสีเทาดำนะ จำป้ายทะเบียนไว้นะ หกห้าเจ็ดหก ครับ แปดกทหกห้าเจ็ดหก นะ อย่าให้ไปดูด้านหน้าก่อน อ่า ด้านหน้าก่อน สวยๆเลย อ่า สวยๆเลย คันสีเทาดำนะ นานๆจะเข้ามาทีนะ คันนี้ครับ สี่หนึ่งเก้า ปี สิบแปด นะ อ่า ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด ครับ ไม่แสนหนึ่งหมื่น อ่า ไม่แสนหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพัน หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ผ่อนสบายๆเลยที่ เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน กว่าๆ เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้ ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย นะ อ่า คันนี้ล็อกไม่เป็นไร ใครอยากดูภายในติดต่อมาหาผม อ่า โอเคนะ ติดต่อมาหาผมเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ในส่วนนี้ อ่า มา ในส่วนถัดมาครับนะ เป็นตัวสีเทาดำเหมือนกัน คันนี้ผมเพิ่งถ่ายรีวิวเต็มไปนะ สามเก้าสามศูนย์ ผ่อน เจ็ดพัน เหมือนกัน คันนี้ สี่ สี่แสนเก้าพัน นะ ผ่อน เจ็ดพัน คันนู้น สี่หนึ่งเก้า ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ต่างกันอยู่ประมาณนี้ อ่า ต่างกันอยู่ประมาณนี้ ฟรีดาวครับ ทุกคันนี้ฟรีดาวหมดนะ ใครต้องการนะ รถมาหาผมเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ในส่วนนี้นะ โอเค เราไปในส่วนถัดไปเลยนะ เอานี่แล้วกัน เอาคันนี้แล้วกันครับนะ อ่า มา ห้าเก้าหนึ่งหนึ่ง แคป ไม่งั้นก็จดป้ายทะเบียนไว้ เดี๋ยวมีมาให้ คันนี้มีกล้องบันทึกด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะ มีกล้องบันทึกให้ คันไหนที่ไม่มี คันไหนที่ผมแถมไม่ได้ ผมก็จะแถมให้นะ เอฟ ซี โอเค คันนี้ไม่รู้ว่าเปิดได้ไหมอ่าเปิดได้เปิดได้เปิดได้อือหือคันนี้แจ่มครับโคตรสวยนะตัวเบาะสะอาดมาก เห็นไหมตัวเบาะสะอาดมาก อ่า หน้าจอมีมาให้พร้อมครับระบบอ่าล็อกแอร์แบ็กอ่ากันขโมยมีมาให้พร้อมแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็มีการเข้าศูนย์ทุกระยะให้อยู่แล้วนะ คันนี้มีกล้องบันทึกด้านหน้าให้เรียบร้อยนะอ่าสามารถปรับได้นะของดีนะของดีผมว่าอ่าแล้วก็ด้านหลังเอกลักษณ์ของ Altis เข้าอยู่แล้วด้วยความกว้างครับคอนโซลตรงกลางสวยๆอ่าคอนโซลตรงกลางสวยๆ ตัวนี้เดี๋ยวผมดูยางให้เดี๋ยวผมดูยางให้นะ อ่าเป็นของ Dunlop ครับนะ เป็นของ Dunlop ปี ปียี่สิบสามใหม่ๆเลยปียี่สิบสามสามารถใช้งานได้อีกยาวด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้เรียบร้อยแล้วนะอ่า ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งครับใครอยากได้คันนี้จดไว้แคปไว้มาหาผมนะเดี๋ยวผมจัดการให้เลยในส่วนนี้นะอ่าตัวนี้อาจจะอ่าเป็น Vios อ่ะเป็น Vios อย่าเอา Vios ให้ดูแล้วกันนะเผื่อใครอยากตัดสินใจก็ step ลงมาจาก Altis หนึ่งขั้นนะอ่า ตัวนี้เป็น Vios ครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E ครับสามสามเก้านะราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะไม่แสนหนึ่งเหมือนกันไม่ถือว่าเยอะนะไม่แสนหนึ่งไม่ถือว่าเยอะครับนะราคากำลังพอดีเลยนะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ไปปลายเกือบ หกพัน อ่ะผ่อน หกพัน นะคันนี้ ผ่อน หกพัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวจบครับมีสลิปเงินเดือนนะมาหาผมเลย นะจ่ายประกันสังคม ใครจ่ายประกันสังคมเต็มนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ บริษัทไหนที่เขาหักจ่ายประกันสังคมนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทซื้อคนเดียวจบครับ นะคันนี้ผ่านการตรวจรถโดนใจมาแล้วนะอ่าสองร้อยสี่สิบกว่ารายการ นะ ตรวจมาให้เรียบร้อยแล้วอ่าผ่าน คิว ซี เรียบร้อยครับคันนี้สวยๆนะตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าแต่ใครอยากได้เบาะหนังบอกผมนะเพิ่มตังค์ ห้าพัน เดี๋ยวผมจัดการให้เลย ได้เป็นเบาะหนังออกจากศูนย์นะอ่า สวยๆครับคันนี้นะ ด้านหลังครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตำแหน่งนะตัว Gen ตัว Gen สาม อ่า Gen สองเราก็มี ตัว Gen สองก็มีใครอยากได้ติดต่อหาผมเลยในส่วนนี้นะ โอเคอันนี้ก็เรียกน้ำจิ้มนะ เอาง่ายๆวันนี้ วันนี้ที่ผมถ่ายอาจจะไม่ได้เยอะแต่ผมมาถ่ายให้ดูว่าเรา เราเป็นที่หนึ่งเรื่องอัลติสอ่าเราเป็นที่หนึ่งเรื่องอัลติสในการยอดขายนะยอดขาย ในประเทศผมว่าเพชรยนต์ยอดขายอัลติสอันดับหนึ่ง นะ ยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นผมนะแมนน้อยเพชรยนต์ผมมีประสบการณ์เรื่องทำเคสมานะ ใครไปที่อื่นไม่ผ่านนะมาที่นี่ ผมบอกเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าน อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านเพราะที่นี่เรา เราเป็นบริษัทหลักนะ มีไฟแนนซ์มานั่งรอทำเคสนะ สิบกว่าไฟแนนซ์นะ เราไม่ใช่แบบเต็นท์เล็กๆนะที่ว่ามีไฟแนนซ์ พี่พรุ่งนี้ไฟแนนซ์มา พี่วันนึงอ่าอีกสามวันไฟแนนซ์มาพี่ค่อยมาแล้วกันไม่ครับ ไฟแนนซ์มานั่งรอเห็นไหมห้องรับรองอ่า ห้องรับรองนะไฟแนนซ์มานั่งรอทำเคสนะสิบกว่าไฟแนนซ์ อ่าบอกเลยว่าลูกค้าไปไฟแนนซ์หลักไม่ได้เรามีไฟแนนซ์รองให้อ่าแค่มาคุยกันว่าลูกค้าติดอะไรติดปัญหาอะไร แต่อยากได้รถนะติดปัญหาอะไรมาคุยกันครับเรามาหาทางออกช่วยลูกค้าไปไฟแนนซ์หลักไม่ได้เรามีไฟแนนซ์รอง นะ มา ใครชอบคันไหนหรือให้ผมหารถให้ก็ได้ พี่ผมต้องการอัลติสอ่า ปีนี้ไม่เท่านี้ราคาเท่านี้ขอผ่อนประมาณนี้ เงินเดือนผมประมาณนี้ผมสามารถซื้อได้ไหม มามาคุยกันนะมาคุยกัน อ่ามาคุยกันเดี๋ยวผมจัดการให้ นะเดี๋ยวผมจัดการให้ในส่วนนี้ โอเคครับนะในส่วนสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับจะได้ไม่พลาดนะคลิป อ่าหรือรถใหม่เข้ามาคลิปใหม่ๆอ่าเป็นรถใหม่ๆเข้ามาแบบนี้จะได้ไม่พลาดใครอยากได้บอกผมติดต่อหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ในส่วนนี้นะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยครับสวัสดีครับ